ทุกคนเรากำลังจะออกจากบ้านสวน เย็นสบายค่ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างนอกนะฮะทุกคนจ๋าว่าไปเจออะไรบ้างสบายสบายค่ะทุกคนนี่บ้านสวนเย็นสบายน่ารักมากนี่ฮะเห็นไหมฮะ สุดยอดฮะตรงนี้จะไม่ไกลจากวัดชัยวัฒนารามนะจ๊ะเดี๋ยวเราปั่นจักรยานไปจ้ะ ที่นี่บริการจักรยานเลิศมาก ว้ายทุกคน วัดคลองตะเคียนวัดกลางปากกรานทุกคนสวยงามมาก ทุกคนตุ๊กตุ๊กเห็นไหมนี่อันนี้เขาเรียกว่าศูนย์อาหารบาลากัสค่ะทุกคนจ๋าจะเห็นเรือนไทยแบบอยุธยาไหม ตรงนี้สี่แยกที่เราถ่ายเมื่อกี้เป็นสี่แยกปากกรานทุกคนเดี๋ยวเราไปตลาดนัดตรงนั้นไหมแต่ถ้าเลี้ยวซ้ายอ่ะนะฮะจากสี่แยกเนี้ยสามารถไปวัดช้างอย่างที่เราบอกได้วัดช้างอ่ะนะฮะชื่อสั้นๆเลยทุกคน ปั่นจักรยานไปวัดช้างได้วัดกษัตริยารามก็เลี้ยวขวาจากสี่แยกนี้ก็จะผ่าน บ้านสวนเย็นสบายได้ด้วยทุกคนจ๋า เนี่ยไปวัดพุทธไทยสวรรค์ทุกคน นี่เรามาทางนี้นะครับเมื่อกี้เรา มาเส้นอีกเส้นหนึ่งสี่แยกที่หาตรงไปจะเป็นวัดพุทธไทยสวรรค์ อาจจะงงนิดนึงเพราะมีสองช่องนะครับทุกคนแต่เมื่อกี้ตรงสี่แยกปากกรานเนี่ยเราจะเห็นมอเตอร์ไซค์ฮะ ใส่เสื้อจำได้แม่นเลยว่าเป็นสีเขียวกำลังดูอยู่นะฮะ พฤติกรรมไม่น่ารักค่ะบางทีเราก็มองว่ามาจังหวัดที่ท่องเที่ยวใช่ไหม น่าจะเจอคนแบบต่างจังหวัดที่แบบนิสัยดีแต่พวกนี้บางทีมันก็ร้อยพ่อพันแม่ แสดงอาการแล้วก็แบบพูดจาว่าคุยอะไรอย่างเงี้ยฮะทุกคน เหมือนกับเราปั่นจักรยานแล้วเหมือนกับคล้ายๆกับ มันจะเป็นเรื่องปกติฮะคนขี่มอเตอร์ไซค์กับจักรยานบางทีมันจะชอบหาเรื่องกัน นะฮะมันก็หันมาด่าว่าคุยหาทุกคน ซึ่ง เราคงไม่ไป ต่อล้อต่อเถียงกับคนแบบนี้อยู่แล้วถูกไหมฮะ ใช่ไหมครับ ไม่คุ้มฮะทุกคนอย่าไปแลก เราก็ปั่นของเราดีๆฮะ แต่ต้องท่องคาถานะทุกคนนำเมงโงเรงเงียเกียวปิยมะมะนะโมพุทธายะอย่าให้ได้เจออะไรให้คลาดแคล้วจากคนชั่วพวกนี้ฮะ เนี่ยตลาดตรงนี้ฮะแถวตลาดปากกรานทุกคน อย่าไปมีเรื่องกับคนเลวครับบอก สี่แยกข้างหน้าเราเห็นเป็นเมฆเมฆไหมถ้าเป็นภูเขานี่คงสวยเนาะ ทุกคนนี่สี่แยกปากกรานเห็นไหม รถไหม เห็นไหมมีโซนวงเซเว่นแล้วก็นี้เราเจอคาเฟ่ทุกคน คาเฟ่เกล็ดหิมะเมนูอลังการเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเนาะพรุ่งนี้เราจัดไปฮะอันนี้ไปบ้านสวนเย็นสบายไปวัด วัดไชยวัฒนารามทุกคนเห็นไหมตรงนี้ใกล้ๆเองบ้านสวนเย็นสบายออกมาก็จะเจอเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาจัดที่นี่เนาะเราถ่ายบอกให้ชาวโลกรู้ก่อนว่าชักกี้ชักกี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเราหมายตาไว้ก่อนเลยหนูที่นี่เขาเรียกว่าปากกรานใช่ไหม
ใช่ค่ะปากกา
แล้วถ้าเกิดคนนักท่องเที่ยวอย่างใหม่ๆหน้าใสๆอย่างพี่เพิ่งมาที่เนี่ยพี่ก็จะแบบว่างงมากจะรู้ได้ยังไงว่าร้านหนูอยู่ตรงไหนไหนหนูบอกมาหน่อยสิ
อ๋อหนูอยู่ตรงแยกปากกาเลยค่ะ
ปากกรานเลยแล้วทีนี้ปากกรานคนก็ไม่ค่อยคุ้นเนาะต้องบอกว่าไม่ไกลจากอะไรบ้างวัดอะไร
นี่
ตรงนี้
มีทางนี้ผ่านมาก็จะเป็นวัดชัย
เป็น วัดชัยวัฒนารามนะประมาณกิโล
วัฒนาราม หรือว่าแถวนี้เขาเรียกวัดอเจ้า
วัดอ๋อเจ้าที่เขาไปแต่งชุดไทยกันนะเนาะ
อเจ้า ใช่ค่ะแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรายการแล้วก็จะตรงมาอีกตรงมาตรงมาอย่างเดียวเลย
ตรงมาอีกนิดเดียวนั่งรถสองแถวมาก็ได้นี่ถ้าขับรถมาก็ได้ปักหมุดมาหาชื่อร้านหนูชื่ออะไรนะชักกี้ชักกี้เลยเหรอฮะ
ได้ค่ะ ชา
หรือว่าดากอนชาเลยเหรอฮะอ๋อนี่ไงดากอนชาทุกคน
ดราก้อนชา
search หาปากกรานสี่แยกปากกรานตลาดนงตลาดนัดก็อยู่ตรงนี้ใกล้เซเว่นติดเซเว่นเลยทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาจัดฮะเพราะวันนี้เราจัดไม่ได้แล้วเพราะว่าวันนี้แบบว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
เหนื่อยล้าต้องพักนิดนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาเติมความหวานกับ Dragon Cha มาตามรอยความแซ่บกับชานม signature อะไรไหนบอกสักสองสามอย่าง
อืมนี่ก็จะมีชาเขียวค่ะชาไทย
ชาคงชาเขียวชาไทย
ค่ะแล้วก็โกโก้นะคะเข้มข้นแล้วก็จะเป็นชานม brown sugar
นี่ดูไข่มุกเขาซะก่อน
อันนี้เป็นบุกค่ะ อันนี้มี popping
บุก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 
สตรอเบอรี่ มันจะแตกในปากโป๊ะๆมี
โป๊ะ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 
เขาเรียกอะไรนะ มี texture นิดนึงค่ะคนตลาด
เลิศเลิศพรุ่งนี้จัดเดี๋ยวพี่ถามนิดนึงพี่เห็นพี่แอบเห็นพี่ตาพี่ไวมากเลยข้างหลังหนูมีผักบุ้งเยอะมากเลยอ่ะหนูไม่คิดจะเก็บไปกินบ้างหรอ
มันขึ้นเองค่ะพี่คนมันโดนฝนแล้วมันก็ขึ้น
แล้วหนูไม่กินเหรอฮะ
โนหนูทำไม่ไหว
หนูกินอะไรที่มันแบบว่า <laughs> อลังการกว่านี้ใช่ไหมถ้าอลังการแบบธรรมชาติแบบนี้บางทีมันดูจนชินแล้วเนาะแต่พี่เห็นทำไมไม่มีคนมาเก็บถ้าเราไปเก็บได้ไหมนั่นน่ะ
ไม่ ได้ค่ะ
เก็บได้เหรอแล้วเก็บไปทำอะไรอ่ะเก็บไปฝากเขา
ผัดกะเพรา
ผัด
ผัดอะไรนะผัดไฟแดงอะไรเงี้ย
น่าสนใจนะไปฝากเขาเนาะอยู่ตรงนี้หาดากอนชาทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับแล้วพี่มาพักตรงบ้านสวนเย็นสบายน่ารักมากแต่พี่เชื่อว่าหนูมีบ้านมีช่องอยู่คงไม่ไปพักแบบพี่อ่ะงั้นต้องบอกต่อเดี๋ยวพี่หนูต้องตามดูในคลิปช่อง